Derpity derp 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 derp.
เอาละคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่สู่รายการ Victory Cat นั่นเอง ก็วันนี้นะฮะเรามีแขกรับเชิญมานะครับ เพิ่มจากไอ้ไอ้ไอ้กากเฮียนี่นะช่างมันไปครับคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องอ้ำ
เอา เอาเอาตกด้วย
เอาเอาเอา
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กับน้องดีมนะฮะจากช่องดรีมคุงนั่นเอง
กี้
สวัสดีคร
เย่สวัสดี
เออ
ับ
คร
ครับ
เย้
ับ
เย่
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราอยู่กับดีมนะฮะอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของผมอีกหนึ่งตัวนะฮะ
พี่มึงต่อยกับกูไหมต่อยกับกูไหม
ก็วันนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปิด Lucky Block Zombie กันนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องเลยดีกว่านะฮะซึ่งของในกล่องก็เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราขอบอกกฎของดีมให้เล็กน้อยนะฮะก็คือเดี๋ยวทำการเปิด Lucky Block นะฮะไปประมาณสิบนาทีได้นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการ พี วี พี กันโอเค
อ่า
โอเคดีม
จัดไป
โอเคเดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราเอา skyblock นะฮะไม่เอา skyblock เอา bedrock นะฮะมาทำการ
เอ้า
อ่า
อ้าวดีม
ผมกดชิปแล้วนะ
เออโอ้
เอ้า
เฮ้ย
มึงแม่งกากไงฮึบอ้าว
เอ้า
เอาเดี๋ยวคิวเดี๋ยวคิวเอง
และ
นี่หิมะหรือฝุ่นเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยนี่เคนนี่มัน พี เอ็ม พี เอ็ม
โอ้ยฝุ่นเข้าคอ
พี เอ็ม สองจุดห้า โอเคมาเดี๋ยวเราทำการให้เกียรติดีมเป็นคนเปิดก่อนนะฮะไอเคนไม่นับนะฮะอ่าดีมเปิดเลย
ได้ครับผม ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
ทำบล็อกแรก
เปิดเพลงกัน
ใช่ใช่
โอ้
ตื้อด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 ื้อ
อู้หู ไอเคนต่อมึงปิดเสียงเพลงมึงได้ไหมเนี่ยเพลงมึงไม่พาอะไรให้กูปวดหัวเลย
ดื้อ ดื้อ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 
ได้ได้ได้เปิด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 
ยังไงครับ
ดูสิ
อ่า
อู้
ยังดียังดี
ได้ ได้บล็อก
ได้อะไรอ่ะ
พวกพวกเคลย์อะพี่
อืม
อะไรเก๋ๆพี่
ก็ อุ้ยนี่นี่ดู
เคลย์
โอ้โห
ดูน้อง
เอาว่ะ
นี่พี่ได้ไดมอนด์ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกู
ถ้าเทียนทีนี่กูฮาเลยนะ
ไม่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 
โอ้ เอ้า
โอ้ เออ
<laughs> ว่าเลย พูดไม่ทันขาดคำ
แล้วประเด็นประเด็นคือกูหนีไม่ทันเนี่ย
<laughs>
ไปไปตายดิมตายดิมอ่าดิมไปเลย
โอเค ตรงนี้เลยก็
อาบู
นะ
เออ
นี่อุ้ยได้ธนูอ่ะเฮ้ยดิม
ได้ลัคกี้บ็อก
เฮ้ย
ซอมบี้ซอมบี้ลัคกี้โบ
โอ้
อู้เอาว่ะ
ไหนเคนเปิดมึงได้ขยะแน่
นั่นไงโอ้โห
ไม่ตาย
ว้าโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยโอ้โห
กูได้แต่ละอย่างแล้วเอาเคน
<laughs>
โอ้ซอมบี้พี่มันโคตรปูอ่ะพี่กลับไปกอดตัวเองดิ
ไหนไหนนี่มันโอ้ยนี่มันบ๊อบบี้นี่หว่าหมา
บ๊อบบี้
หมากูกลายเป็นซอมบี้หมดแล้ววะโอ้โอ้โอ้
นี่พี่ไปไปตบบ๊อบบี้เร็ว
อ๋อ
ไปไปเคนเปิดมามามาต่อไปตาดีมเปิดเลยเดี๋ยว
พี่มา
โอเคครับผม
พี่อยู่กับเคนสักแป๊บนึง
เฮ้ยค้างอุ้ยอะไรอู้
นี่อุ้ย
อะไรวะเฮ้ย
เคนเคนมึงรู้ไหมว่ากูตกใจอะไรกูตกใจว่ากูจะได้อีก
นี่เดี๋ยวผมดิเดี๋ยวผม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
หน้ากาก creeper ซอมบี้
อาเคนไหนมึงต่อสิ
ตาพี่แล้ว
infinity โอเคจัดไป
ตาพี่เคนเอาพี่เคนได้อะไรอ่ะ
ได้แล้ว
ไม่ได้อะไรเลย
อ้าว
ว้ายเฟลมึงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูจะไปเปิดยังไงนะเปิดของมึงก็ได้
อุ้ย
ว้าว holy shit เคน
อ้าย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงว้า
พี่
วเดี๋ยวนะ
พี่กลับเกาะตัวเองไปเลยพี่แม่งอัญเชิญความกาลกินีมาเกาะผมอะไป
โอเคโอเครับคิวรับคิวรับคิวนี่อ่าจะได้ง่ายๆจะได้ง่ายโอเคไปหนึ่งครับ
เอา อ่า
โอเคดิมต่อ
สวย เออโอ้โหได้สองเลยเหรอพี่
ได้ยาว
ได้ยา
ดีแม่งไม่เคยเจออะไรที่น่ากลัวเลยวะเคนทำไมเราสองคนแม่งเจอที่อะไรแปลกๆด้วยวะ
อ่ะแล้วผมติดอ่ะ
ด้วยพลัง ด้วยพลังแห่งกระเบนไมละ <laughs> ทีมทีมขุดมาอีกบล็อกหนึ่งเลยมาขุดมาอีกบล็อก
อ๋อโอเค
เย่
หนึ่งเลย
เออ
เอ้ยได้
ยา
โหได้ได้ของดี
อะไรได้ยา
ได้ยาพี่
ได้ยาสองมาเคนเปิดต่อดิมึงได้อะไรไหนดูดิ
ปึ๊บ
อุ้ย
ว้าว
อุ้ย ลาพิษเหรอ
เฮ้ยได้ lapis lapis lapis
ลาพีส
กระโปรงว่ะ
หายเมื่อกี้เซิร์ฟ
นี่กูได้ทองกูได้ทองนี่หลังจากนี้มึงกับกู
นี่ <laughs>
เจอกันได้เจอกันได้เคน
อย่า
เอาชุบ
อย่า
ไปไปดีมเปิดต่อดีมเปิด
อย่ายุ่งกับกู
โอเค
ต่อ
ปึ๊บโอ้ได้ยา
ได้ยาอีกแล้ววะทำไมแม่งได้ง่ายๆจังวะ
เมื่อกี้ที่แอบเปิดไปแล้วได้กล่องนี้มาเฮ้ย
ไหนเปิดเคน อ่าได้อะไรอ่ะ
ได้ชุดเกราะ
ได้อะไรพี่ อ๋อ
ทำไมกูยังไม่ได้หาอะไรเลยเอ้าอีกแล้ว
พี่ออย เอาเอา
อะไรวะเนี่ย
โอ้พี่ออยกู
ไหนซิว่ากูได้อะไร
โอเค
โยนโยนกอนกระดาษ
ไหนแล้วแล้วโยนโยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปจะเป็นที เอ็น ทีแน่นอน
กูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ที เอ็น
อ๋อ
เฮ้ยได้ที
ทีกับลัคกี้บ็อก
เอ็นทีว่ะ
กูก็ตกใจ
ได้ ทีเอ็นทีว่ะ
เอ้ยได้ Nether Star ด้วยพี่
อ่าเห็นนะ
เออเอ้ยของดี
บวกได้
ของดี
ของดี
โอเคต่อไปต่อไปดีมเปิด
อ่ะตาผมแล้ว
โอเคครับ
เอ้ยตาดีมือ
โอ้
อ่า จี จี ดีม
และสุดท้าย
อ่า
โชคร้ายนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมนะ
อ่าดีมเกิดตรง
อ่ะ
เฮ้ย
ไหนนะ
โอเคผมรู้ละโอเคเอ้าเอ้า
แป๊บนึงนะ
เอ้า
อ่ะ
โอเค
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ดีมันเกิดตรง
เอาพี่
เอาดิม
มึงตีกูทำไมมึงตีกูทำไมมึงตีกูทำไมเออ
เฮ้ยดิมอย่าทำอย่าทำร้าย
แล้วผม ผมจะกลับยังไงอ่ะ
ก็ก็
ดิมอย่า
ก็ก็ก็
ก็ก็
ก็ก็อ่ะบริจาคบล็อกให้อ่ะ
ก็ ขอบคุณครับโอ้ได้บล็อกฟรี
พี่ออย
เฮ้ยไป หนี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 โอเค
พี่ออย
ไปแล้ว
ไปต่อไปเคนเปิดเคนเปิด
เว้ย
อ่าเปิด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 
เปิดใกล้ๆดีมเลยอ่ะ
ไม่
อ่ะปึ๊บ
เปิดเร็วเปิดเร็วโบได้อะไร
เฮ้ยได้ได้ยาได้ยาได้ยา
โว้
ซอมบี้ lucky potion
อ๋อ
เปิด
โบโอ้
อุ้ยอู้ของดีของดีของดี
เมื่อกี้เหมือนได้ธนูว่ะเคนแต่ว่ามันหายไปแล้วว่ะธนูอ่ะ ตอนนี้แต่ได้ได้แต่ขยะทั้งนั้นเลยว่ะ
โซปูอะพี่โคตรกาก ผมก็ขยะเยอะมากเลย
ไปดีมเปิดต่อ
โอเค
เดี๋ยวสิ
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
ซอมบี้พี่ซอมบี้
ไดมอนด์
ไม่รู้กูหลบก่อน
คาร์บอน
อุ้ยอู
<laughs> อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
อู พี่เคน
หู
โอ
อุ้ย้ เออโอเค
เฮ้ย
ทำไมแม่งน่ากลัวจัง
เอ้ยตีทำไม
เฮ้ยเอาพี่เคนเอาผมรู้ซอมบี้โทษพี่ผมผมไม่รู้จริง
กูเหมือนซอมบี้ตรงไหนวะเนี่ย
เอาเคนขนาดตอนกูเล่นเกมของมึงยังไม่รู้เลยว่าอันไหนไก่อันไหนมึงอ่ะแม่งเหมือนกันเป๊ะเลย
ๆ
หานี่ขยันขยี้กูจังเลย
ขยี้
มาตาผมละ
มาดีมดีมทำการ spawn point ใหม่กันนะหยดทรงแล้วเหมือนกับว่ามึงน่า
โอเคพี่
ตาตาผมละตาผมละตาผมละ
จะนี่ได้อ่ะเปิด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 
ไปเรียบร้อย
โอ้โหชุด Nether
โอ้มึงได้ของ กูป่ะนี่โอ้โหรู้สึกว่ากูเปิดเบิ้ลด้วยว่ะเคน
อืม
ดูได้ได้ของมาจาก Nether นั้นเลยว่ะ
โอ้
มันเป็นอะไรที่แบบว่าปูมากเลยอ่ะ
เอาไอดีมเปิดต่อเลยอะ
อ่ะดีมเปิด
โอเค ปึ๊บโอ้ได้สมุด
เฮ้ย
เอามาทำอะไร
ได้สมุดเหรอ
เอ๊ะเอาเอามาให้พี่เอามาให้พี่พี่ชอบอ่านหนังสือ
อ่าเดี๋ยวอ่า อ่ามาพี่มา
อย่าแย่งน้องอย่าแย่ง
<laughs>
<laughs> บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าได้แย่งน้องฮะตุเคน
กูยังไม่ได้เล่นพี วี พี เลยพี่
อ่ะเคนเปิดต่อเคนแล้วเมื่อกี้เคนไปไหนมาแหมว่างไงว่าง
โดนมึงฆ่าเนี่ยไอ้สัส
ลงเล่นนะ ต่อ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 
อุ้ยโอ
อุ้ย
้
อุ้ยได้ diamond ว่ะ
ว้าว diamond ว่ะ
สุดยอดไปเลยนะฮะ
อุ้ย
ไอ้พวกปู๊บ
อุ้ยเอ้ยเอ้ย fail ว่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ให้เอาใหม่ใหม่
ไม่ได้อะไรวะ
งอ
อ่า
ลุ้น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 
ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเคนดู
ทีเอ็นทีรอคุณอยู่
กูมี ender pearl กูว่าไปหามึงได้
อย่า
โบะ
เฮ้ยโอ้
อ้าวโอเค
อ๋อได้อยู่พอพอยังได้
ยังดียังดี
ก็ยังดีก็ยังดี
ยังได้
ก็ยังดี
ยังดีที่มันไม่ระเบิดใส่กูแล้วกัน
โอเคของผม
ไอ้
ปึ๊บได้ยาอีกแล้วพี่โอ้ไม่ได้ยา
ไปดิม ทำไมดิมมันง่ายอะไรง่ายๆจังวะ
ซอมบี้ potion
ดีมค้ายาเหรอ
ไม
เปิด่ต่อ
<laughs>
อ่า
ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าโอ้โห
เฮ้ย
เอ็นชานสามพัน
โอ้โห
โอ้โหนี่ตัวกูไม่มีหาเลยเลย
อะ
อ้าวชิบหาย
<laughs>
กูพยายามจะหลบแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ว่ะ
จีจี
หลบไม่ทันไงล่ะ
เออมัน กูเศร้าอย่างงี้วะอ้าวทำไมกูมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย
ตรงไหนพี่ พี่อยู่ไหน
อ่า
เกิดนอกโลก
อ้าว
ทำไมกูเกิดนอกโลก
ทีพีมาทีพีทีพีมาทีพีมา
โอเคโอเคได้มามามาอ่าบินบินขึ้นมาก็ได้กูไม่งอมก็ได้เคน
โหด
ไม่เป็นไรเคน ไม่เป็นไรนะ
พี่คุยกับใครอ่ะ
คือคุยกับมึงนะ
เอาล่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอเคไปไปไปต่อไปตาดีมดีมเปิดเลย
อ่า โอเคพี่ ปาบอุ้ยซอมบี้อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยเอ้ย
อีกแล้ว
โอ้
เออคือนัดเดียวจบ
เออโอเคทำการ spawn point ไป
อ้าวแล้วผมนี่อีก แล้ว ผม spawn point นะอ่ะ
เออเห็นไหมทุกคนเกิดตรงอื่นกันหมดเลยหมายความว่ายังไงวะเนี่ย
อ่ะ มึงตีกูทำไมจิม
เออโอ้ เที่ยวตาย
เกาะกูมันโหด
เอาดีพี่
สะท้อนกลับสามพัน
อ๋อนิ้วจะเอาอะไรสู้มึงได้เนี่ยเคน
ใช่
อ่าเอาเอาสติปัญญา
อ่า
เอ้า แล้วแล้วแล้วผมจะสู้กับพี่ยังไงเนี่ย
นี่เป็นแผน
เออนั่นดิ
อ่ามึงก็ไม่
เออ
ก็ไม่มีทางสู้ไงก็ได้แต่เป็นขี้แพ้
โอ้โห
โอ้โห ไปไปไปเคนเปิดต่อเคน
กลับที่เลย
เคนเปิดต่อเคน
มามาผมเปิด
ไม่คุยด้วยแล้ว
โอ้อะไรวะ
ได้อะไรได้อะไร
ไม่ได้อะไรเลยอะ
โอ้มึงแม่งปูป่ะมา
ดู
แน่จริงตีกูอีกดิ
โบะ อุ้ยได้บ๊อบได้บ๊อบโอ้ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบไม่บ๊อบโอ้โห
เอ้ย <laughs>
กูเพิ่งขึ้นมาเองบ๊อบโธ่
โอ้
ทำไมบ๊อบแม่งทำร้ายกูงี้วะ
โซนูป
มาของผม
ไปไปดีมเปิดต่อ
เออ
เอ้าเอ็มเราตกไปกับมึงเลยอะ
เอ้า เอ้าเอา shit
จี จี
เอ้า help me please
จี จี
เอ้า เอ้า
อ้าวพี่ออยกู
เคน
อ้าวพี่ออยกูแอบ
อ่ะ
อ้าว
เปิด
กู
พี่ออยกูแอบ
พี่ออย
มือมือ
เปิด
มือพี่ลั่นไปเองเนาะ
<laughs>
เนี่ยผลของคานแอบเปิด
อ่าต่อไปเคนเปิดเลย
ได้แล้วครับ
นี่
ได้แล้วครับ
เห็ด
ไม่ได้
โอ
ไม่ได้
ได้เห็ด
ลี่โฮ
เฮียอะไรเลย
ได้เห็ด
โอ้ปุ๊บจังไปดีเปิดต่อว่าเมื่อกี้พี่นั้นเปิดเบิ้ลไปก่อน
ช่วยแหละ โอ้ยแต่มันโยโอลี่โฮด้วย
เออ
เออ
ดิมเปิดดิมเปิด
เปิดเปิดแล้วพี่เอาเปิดอีกอันก็ได้
อ่ะเปิดแล้วได้อะไร
นี่อะพี่เห็นไหมเปิดอีกก็ได้
โอ้โห ดูตรงแล้วแม่ง
อ้าว
อ่าอะไรอะเมื่อกี้
ผมก็มองไม่เห็น
<laughs> ของตกหมดเลยนี่เคนนี่คือจุดเปิดของกูเว้ยนะสรรเสริญ
อ่า
พี่กูเปิดก่อนกูเปิดก่อนใจเย็น
กูสรรเสริญกู เอาเหรอเอา
อ้าว
โอ้ธนูอ่ะก็อดโบ
ปุ๊บอ่ะ
เอาไหมผม
ชั้นสามพันหมดเลย
โบ โอ้
ถ้าได้ธนูนี่พวกมึงจบกันหมดแล้ว
อ๋อ
มันไม่มีลูกธนูให้มึงหรอกเคนมึงอย่ามาบ้า โอเคไปไปดีมเปิดต่อดีม
เออ ถ้างาง
โอเค
ง้างติดขึ้นมา
โอ้ดอกไม้
ไม่ออก
ได้อะไรได้อะไร
ดอกไม้พี่
โอ้ดอกไม้เอาให้เคนแล้วกันอ่ะเคน
ทิ้ง
เรารักเธอนะจุ๊บจุ๊บ
ทิ้ง <laughs>
<laughs> มึงเปิดต่อเถอะมึงเปิดต่อ
เอ้ย
ป้าบ
ตอบ
อะไร
อะไร
ขออยากได้ไหมเดี๋ยวกูให้เลย
อะไร
ของสารพัดประโยชน์
อ้าว
เอา
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
บอกกูจะไปหลอยมึงสักหน่อยโอ้กูขอโทษเคน
มีทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์ไม้
อุ้ย
อ่ะ
<laughs> มึงตายแล้วไอ้เคนปูจริงๆ
ไม่เป็นไรของกูยังอยู่
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวพี่ตาพี่เปิดละโบ๊ะอุ้ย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 เกือบเกือบมึง
ปาบอู้
เปิดได้อะไรวะ
ทำไมพื้นที่กูแม่งน้อยนิดมันจังวะเคนเคนกูพร้อมวิ่งแล้วนะ ฮึบ
เอ้ยได้เหมือน
โอ
ทำไมกู้ได้แต่อะไรแบบนี้
เดิมเลย
ได้ของเดิม
ตลอดเลย
อยากได้อยากได้เป็น
เออ
ที เอ็น ที ตกลงมาเหมือนคราวนั้นอีกไหมล่ะ
ไม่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 
<laughs>
<laughs> ไปไปดิมเปิดต่อดิม
มา
โอ
ว้าว
เอ็มมาเราเอ้ยผมเปิดลั่น
้ ดู
เออ
ว้าว
เออได้เกาะ
ดีมยังดีมยังได้อะไรที่มันง่ายๆได้ดูกูดิกูได้แต่ ที เอ็น ที เนี่ยจะให้เผาเกาะตัวเองไงวะเนี่ยกูก็ไม่รู้เข้าใจเหมือนกัน
เฮ้ยใคร
โอ้โอ้เกมแฮกเกอร์อย่าแฮกกู
พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอของดีผมเจอของดี
อ๋อ
อ๋ออย่าอย่ากูแป๊บนึงตอนนี้กูตีหา
เจอของดีเจอของดีได้ดาบแล้วก็หนีแล้วดาบใครไม่รู้ <laughs> ดาบใคร
หนึ่งกูตายอยู่
มึงปูจริงๆมามามาตามพี่เปิดโบะโอ้ได้ยาวอ่ะโอ้โหกูตั้งแต่กูเล่นมากูเพิ่งได้ยาครั้งแรกเคนกูน้ำตาจะไหลว่ะ
ไม่รู้ โอ้
โอ้โห ไอ้ขี้ยา
โอเค
อะ
เอ้
ไปมอบตัวกับตำรวจซะ
ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อะ
อุ้ยอ้าวโอ้ยเกาะกูไม่แตกด้วย
อ้าวเฮ้ยเอาเอา
เฮ้ยทำไมเคนทำร้ายน้องอย่างนั้นอ่ะ
ตาผมใช่ไหม
เออ ไม่กูอยู่นิ่งๆแล้วมัน
ฝุ่นมาอีกแล้ว
กูเอง
โอ้ my god
เออคุณอีกแล้ว
ถ้างั้นมาเดี๋ยวพี่จะคำสั่ง
อ๋อได้เอเมอรัล
ไปไปเมื่อกี้เมื่อกี้ต่อใคร
เอ็มเบอร์อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเกาะได้เกาะโหดเอ้ยได้ได้หมวกโหดพี่
เอ้ย
หมวกอะไรวะ
อ้าว
ก๊อตก๊อตนั่นปะ
ใช่
ได้หมวกโอ้โหชิบหาย
ถูกต้องแล้วครับ
มาเคนเปิดต่อเคนเร็ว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 
ได้ได้น้ำได้น้ำได้ลาวามึงอย่าตีกู
พี่เคนเปิดเลย ไม่ต
เคนเปิดเลียเคนเคนเปิดเคนเปิด
เปิดแล้ว ได้ลาวากับน้ำ
ได้อะไร
ได้แล้ววะ
น้ำลาวานมลาวาน้ำ
โบะอุ้ยอุ้ยตัวเหี้ยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เฮ้ยนั่งนั่งข้างบนได้ป่ะนั่งข้างบนนะ
อุ้ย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 ได้ปะได้ปะได้ปะไม่ได้อ่ะ
อ่ะน่าจะตายแล้วอ่ะดูทรงละ
โอ้มันดูจากทรงแล้วมันกว่ามันจะตายว่ะไปดิมตายดิมเปิดเลย
โอเค โอเคพี่ปั๊บ
อุ้ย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 นี่มันยิงกูคนเดียวด้วยเนี่ย
โอ้ได้หมวกอีกแล้ว ผมได้หมวกอีกแล้ว
ไหนได้หมวกเยอะเหรอ
เอามาให้พี่ดิเอาเอามาให้พี่เอามาให้พี่
นี่อาพี่อา ปั๊บ
อ่าอ้าวนึกว่าหมวกก๊อต
<laughs> ฝันไปเถอะพี่เออ
เออเออตีอะไรตีอะไร
อือ
ตีอะไร
อือ อือ
ตีอะไร
เออ
เอ้า
อู้
โดนหมด <laughs> โดน
ย
แก
หมด
กูกูหนีทันเว้ย
นี่ลัคกี้บ็อกนี่ไม่เปิดกันแล้วนี่สู้กันแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอเคเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกับเคนแล้วก็น้องดีมนะฮะจะเปิดลัคกี้บล็อกเป็นสามบล็อกสุดท้ายเข้าใจปะเคน
เออ อ่า
ครับ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมอื้ออื้อ
ครับผม
อันนึงกูตายอยู่เนี่ย
กูยอมตายเพื่อฆ่ามึงเว้ยเคน
เออ
มามามาเอาดีมเปิดต่อเลย
โอเคครับผม
โอ้ทำไมกด
ปั๊บ ได้ยาอีกแล้วไม่
อุ้ยได้แล้วเคนเปิดได้อะไร
บอกแล้วอย่าอย่าซ่อนยาไว้เยอะโอ้ยได้ลัคกี้บ็อก
ต่อไปผมจะขายยา
โบอุ้ยได้ยาว่ะเคนเอาว่ะเป็นซอมูบี้
ยาค
อ๋อ
เฮ้ยซอมซอมบี้ potion อ้าว
โอ้ยกล่องผมจะแตก
ดิมเปิดดิมเปิดดิมเปิด
บาย ตีกูบ่อย
ได้
นี่
ของผม
นี่คนให้ ดิมคนให้
ปับโอ้ลุง ไม่มีเพชรอะ
ลุงเซนดิสโอ้ my god มามามาเคนเปิดต่อ
โอเค
ยืนทำอะไรวะน่ะ
เปิดสิพี่เปิดเลยพี่เปิดเลยพี่เออ
เออ น้อง
ฟิลอ่ะ
อะ เออเอออะ
เฮ้ย
ไงงั้น
แล้ว
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นวะ
แล้วทำไมต้องมาถึงกูเนี่ยไม่เข้าใจ
<laughs>
ว่ากูอยู่ปกติแล้วนะ พวกมึงนี่แม่ง
ดูสภาพเกาะแต่ละคน
แปลกจริงมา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 ตาพี่ตาพี่
กระเบนกูไปหมดละ
โอเค
โบะอู้ได้อะไรกากๆนั้นเลยว่ะโอเคเหลือบล็อกสุดท้ายแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาเปิดกัน
อึ๊บ
อุ้ยอุ้ยเคนว่าได้ ที เอ็น ที แน่ๆเชื่อ
ไม่เชื่อผมเอ้าโยนไม่ลง
ได้ได้ toilet paper ไอพวกไอพวกของสารพัด
นี่ พี่จะรู้ว่าผมดวงดีหรือดวงไม่ดีผมโดนลงไปเองเลยป้าบ
นี่โอ้โหได้แต่ทีเอ็น
นี่ได้เหมือนเดิมเลย
ทีอ่ะ
ที เอ็น ที ล้วน
เออ
โธ่
มาเคนเปิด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 
เฮ้ยคิดแล้วออกละ
ปึ๊บอู้
โอ้
โอ้โห
diamond diamond diamond
เฮ้ยพี่ได้ของดีอะ ทุกคน
โกงนี่หว่า อ่าเรียบร้อย
ไปทางสู้ก็หุบปากไป
ได้ธนูไว้ว่ะโอ้โหได้ธนู
อู้ซอมบี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยิงธนูได้ด้วยอ้
มีลูกด้วยเหรอ
พี่พี่เคนดูบนหัวพี่ดิ
าว ว่ะ
<laughs>
<laughs>
อิว
เคนตีมันได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แจ๋วเอาแล้วคุณ
อ่า
อ่า
ผู้ชมตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะฮะก็คือการ พี วี พี กันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดครบแล้วเหรอ
ทีม ฮะ
จะเออเอ้า เออ
อ้าวใช้
ผิดยา
potion เองตายเอง
ผิดยา
ว้าว ว้าว
ผิดยา
มามามาเคน
กูมีวิธีการฆ่าพี่โดยการยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้พวกพี่ตีกันสบายๆไอ้หนู
คิดผิดแล้วเออ
ไม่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 
ไอ้หนู
เอามันไม่ระเบิดให้ผม
ไม่ชอบตี
ไม่ระเบิด ไม่ระเบิดเหรอ
เคนเราเราเราสามารถเป็นพันธมิตรกันได้นะเคนนะ เข้าใจไหมโอ๊ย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 
อ้าวเออ
เอ้ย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 
ยังไม่นับพี่ยังไม่นับเชื่อผมยังไม่นับ
เออมันเป็นเอ้ยมึงกับกูเป็นพันธมิตรกันได้นะจริงเออ
โอ้โห
เอาชิบหาย
เอ้ย โอ้พี่แม่ง
โอ้ก็
เอ๊ผมชนะเออเออเออ
แค่
โอ้โหระเบิดตุบตับ
ตุบตับปลังกาปลังกี้โอ้ย
โอ้ มึงไม่มันเกิดได้เคน
มึงไม่ตีอะดีมั้งวะ
มึงมันเกิดได้ มึงมันเกิดได้หรอเคน
โอ้โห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 
ตี
ไม่
ตีอะดีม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 
ไม่เออ
ตีอะดีมไอดีมมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่เอ้ย
เออเออ
<laughs>
พี่จะปล่อยไอ้ดีมลอยนวลน่ะ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้ซอมบี้โอ้ยซอมบี้
เออ
โอ้ยเคนเคนซอมบี้หลังมึงเคนเคนเร็วซอมบี้หลังมึงเร็ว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 
ซอมบี้แล้วไง
เออ
อ้าวอ้าว
โอ้
สวัสดีพี่
โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับภายในวันนี้นะฮะ
พี่
<laughs> ไม่มีใครชนะ
นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะแล้วก็อยากติดตามน้องดีมแล้วก็ซุปเปอร์เคนของเรานะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยอย่าลืมตามกด subscribe ด้วยนั่นเองอุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้โห แรง
ก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันไหนเค
อ้าวดีมตายได้ไงอ่ะ
โอ้โหโอ้
โอ้
โอ้โห
มังกรก็มาว่ะเครียดเลย
เออตก
โอ้โหเบสล็อกกูหายเลย
เออ
ไหนดีม
อุ๊ยอ้าวพี่โทษ
ไหนดีมเคนบ๊ายบายคุณผู้ชมสินี่
บายบายครับ
บ๊ายบายครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่า
บายบายครับเด็ก
อ้าวเคน
ลืมติดตามจัวเคนกับดีมคุงด้วยนะครับ
เอาเคนหายไปไหนวะ
ๆสวัส สวัสดีครับ
กูอยู่ข้างล่างเนี่ยเตียงกูหาย
อ้าว พี่เคนหาย
นี
มึง่แม่งปูบจัดเลย
มาแบบราชัน
เย้ได้แล้วไอ้กูคลิปก่อน
อ้าว พี่ผมสู้กับพี่เคนได้นี่ไงเย้
ดีไหม ทับคิวเลยนะ
ไอ้ห่านี่
นี่โหดจริง
เออ
แล้ว